รัก ไม่รัก เอ้า ไม่รัก รัก เฮ้ย ว่าแต่นั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เขตห้ามก่อไฟ เอ้า ตอนแรกยังไม่มีนี่ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
เต็นท์คนจน vs เต็นท์คนรวย ขนาดเต็นท์ เต็นท์คนรวย เฮ้ยนี่ก็เดินมาไกลแล้วเนี่ย อากาศก็ร้อนร้อน แล้วเต็นท์เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นั่นไง อยู่ข้างล่างเรานี่เอง หืม นี่ไงถึงเต็นท์เราแล้ว เนี่ยเต็นท์เรานะ ใหญ่ที่สุดในย่านตรงนี้แล้วแหละ อืม ว่าแต่เดินทางมาเหนื่อยๆก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเข้าไปในเต็นท์ดีกว่า หืม เปิดเต็นท์ก่อน ว้าว ขนาดเต็นท์ เต็นท์คนจน
โอ้ กางตรงนี้แหละ เขาบอกว่ากางตรงไหนก็ได้ งั้นก็กางตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย อ่ะ โอ้ตรงนี้ร่มหน่อย ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ อ่ะ กางเต็นท์กันนะลืมแล้วเนี่ย ให้ตายเถอะ ไม่ได้กางนาน อ่ะ ไป เออ ก็นอนเลย นี่ โอ้โหนึกว่าเสื่อ ไม่ใช่ กางเต็นท์โอ้โห อ่ะ นี่ ขา เฮ้ย นี่มัน อืมตาขาดนะแม่ด่าแน่ โอ้โห กังฟู สุดยอดเลย ไม่ใช่ โอ้โห ต้องเอามากางเล่นอะไรเนี่ย มุกห้าบาทสิบบาทเล่นไปเรื่อยเลย เออ ต้องกางก่อน กางไงครับ กางไงครับ ต้องต่อนี้ก่อน เออ อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อืม นี่ไง เต็นท์เราน่าอยู่จริงๆนะเนี่ย โอ้โห ดูเต็นท์นู้นดิ สงสัยน่าจะรวย โอ้ย เต็นท์ตั้งใหญ่เบ้อเลยเธอ อยู่กันกี่คนเนี่ย เวลาเราแบบสายชิวๆไง แบบอยากอยู่แบบนิดๆเล็กๆนี่ไง ไป โอ้ my god นี่แหละ ทีนี้เราก็มีที่นอนแล้ว แค่นี้
อากาศในเต็นท์ เต็นท์คนรวย เฮ้ออากาศร้อนจังเลยเนี่ยใส่แว่นดีกว่าเฮ้ย ใส่ผิดด้านเอ้ยถูกแล้วแว่นจิ้มตา ฮะ ใส่แว่นก็ไม่ช่วยทำให้หายร้อนเลยเหรอเนี่ยทำยังไงเนี่ยร้อนก็ร้อน เฮ้ยเราเพิ่งจำได้ว่าตอนที่เราติดต่อเขาไปอ่ะในเต็นท์อ่ะเขาบอกว่าในเต็นท์ของเรามีแอร์ด้วย เฮ้ยดีเลยงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตากแอร์ในเต็นท์ดีกว่า อืม โอ้เย็นจังเลยนี่ไงแอร์ โอ้สบายเนี่ยนะอย่างเงี้ยเราอะก็อยู่ได้ทั้งคืนเลยนะเพราะว่าเราอะมีแอร์งั้นก็นั่ง เย็นสบาย เย็นมาก อากาศในเต็นท์ เต็นท์คนจน
โอ้ย ร้อนมากเลยเนี่ยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย หืมไม่ไหวแล้วถ้าเกิดทนอยู่ต่อไปนะ หืมคงร้อนตายแน่เลยอะ โอ้ยร้อนอะเราอยู่ข้างนอกกันแล้วกัน ตอนนี้อยากได้อะไรเย็นๆอะมีลมพัดไหมเนี่ย ไม่มีเลย ไปหาอะไรมาพัดดีกว่าเฮ้ยนี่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  ใบไม้อยู่ นี่ เราจะเด็ดมามาเอามันมาทำเป็นพัดแล้วกัน เฮ้ยค่อยเย็นขึ้นหน่อยโหเมื่อกี้อยู่ในนี้ร้อนมากเลยเนี่ย เออนี่มีมีที่นั่งเนี่ย นั่งสบายเลยโหเก้าอี้อะไรเนี่ยนั่งดูวิวด้วยเนี่ยสุดยอดสุดยอดนั่งได้ตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
กิจกรรมยามว่าง เต็นท์คนรวย ฮ่าทำไมบนเขานี่คนเงียบจังเลยเนี่ยเงียบสนิทเลยไม่มีใครพูดเลยเนี่ยมีแต่เสียงแอร์ของเรานี่แหละ อืมว่าแต่มาเขาทั้งทีเราทำอะไรดีอะ อ๋อ ดูทีวีดีกว่าที่เต็นท์เราก็มีทีวีให้ดูนี่ทีวีดูคือช่องไหนเดียช่องนี้ดีกว่า นี่โฟกัสแฟมิลี่แก๊งเนี่ยมีทีวีแค่เนี้ยเราก็สบายและหายเหงาเลย โหช่องนี้สนุกจังเลยช่องอะไรเนี่ย อ๋อโฟกัสแฟมิลี่แก๊งถ้าใครนะคะยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะสนุกจริงๆนะถ้าไม่เชื่อนะอย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะงั้นขอดูต่อก่อนนะสนุกมากเลยอะ <laughs> กิจกรรมยามว่าง เต็นท์คนจน
เฮ้ย ให้ตายเถอะอยู่บนเขานะ ไม่มีอะไรทำเลย เงียบก็เงียบ ให้ตายเถอะ ทำอะไรดีอะ อ๋อ นี่นี่ เอาโทรศัพท์มาเล่นเกมละกันอืม ฮะ เน็ตไม่มี จริงปะเนี่ย โอ้โห มาเขาเล่นโทรศัพท์ไม่ได้น่าเบื่อ หาอะไรทำอะไรไม่ได้เนี่ย หาอะไรทำดีกว่า เดินไปตรงนี้แล้วกัน นี่ อ๋อ คิดอะไรออกแล้ว ขอสักอันหนึ่งนอนเล่นตรงนู้นดีกว่า นี่นะคนดู เดี๋ยวผมเนี่ย หันทางนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่นเกมทุกคน <laughs> เกมนี้มีชื่อว่าคนดูรักหรือไม่รัก มางั้นผมจะเริ่มจากรักก่อนละกัน <laughs> เอาแล้วนะหนึ่งสองสามคนดูรักผมหรือไม่รัก รัก <laughs> ไม่รักเอา ไม่รัก <laughs> รัก <laughs> ไม่รัก <laughs> รักเฮ้ย เฮ้ย คนดูรักผมเหรอครับเนี่ยโอ้โหเขินคิมิโนโตะนีนานีนาตานีนะโอ้ยเหงาอะอยู่บนเขาทำไมมันเหงาจังเลยไม่มีอะไรจะทำเลยเนี่ยนอนเล่นแล้วกัน ผมก็รักคนดูเหมือนกันนะคิมิโนโตะนีนานีนาตานีนะนอนเล่นเนี่ย ให้ตายเถอะ เงียบเหลือเกิน แล้วมันจะนอนหลับลงได้ยังไงเนี่ย
กินอาหาร เต็นท์คนรวย กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย หกโมงแล้วเหรอเนี่ยทำไมไวจังเริ่มหิวแล้วเนี่ยในกระเป๋าเราก็ไม่ได้เตรียมอาหารอะไรมาเลยอะจะกินอะไรดีเนี่ย ว่าไปเราก็อยากกินอาหารทะเลเหมือนกันนะเนี่ยงั้นโทรสั่งอาหารทะเลให้มาส่งที่เต็นท์ดีกว่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสั่งอาหารทะเลหน่อยได้ไหมคะเอ่มมาส่งที่เต็นท์ได้ไหมคะเต็นท์อยู่ริมสุดใหญ่สุดค่ะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ฮ่าสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เราอะก็รออาหารทะเลให้มาส่งที่เต็นท์เรา งั้นดูทีวีต่อดีกว่า <laughs> เฮ้ยอาหารทะเลมาแล้วเข้ามาได้เลยค่ะ โอ้ น่ากินมากเลยอะมีบ้างเนี่ยมีกุ้งกับปู แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด หิวไม่ไหวละงั้นกินเลยละกันเอาอะไรก็ดีอะเอาปูก่อนเลยละกัน เอางี้ละกัน กินเลยจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากเลยอ่ะ กินอาหาร เต็นท์คนจน
ตื่นแล้วโอ้โห เฮ้ย โอ้ยหิวจังเลยอะ ถึงเวลาหาอะไรกินแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่เราเตรียมของในเต็นท์มานี่เตรียมของกินมากินมาทำกินกัน นี่มีเตามีเตาแล้วก็มี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีไข่ อ่านี่นะเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกินกันดีกว่าเฮ้ย ว่าแต่นั้นคืออะไรอะ เฮ้ย เขตห้ามก่อไฟ เอ้า ตอนแรกยังไม่มีนี่ สงสัยเขาเพิ่งเอาปักแน่เลยเนี่ยโอ้โหแล้วเราจะกินอะไรล่ะทีนี้ แย่แล้วปิ้งก็ปิ้งไม่ได้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ต้องต้มกิน ไข่เฮ้ยไข่โชคดีนะที่เราเนี่ยต้มมาแล้วเนี่ยไข่ต้มนี่เดี๋ยวดูนะ นี่ไข่ต้มอ่ะแล้วก็ มาม่าก่อไฟต้มน้ำร้อนก็ไม่ได้ กินดิบๆเลยนี่ ชอบกินอย่างนี้นี่ดู อ่ะอ่ะเคยกินไหมเคยกินไหมเคยนี่ก็จะมีเครื่องปรุงอยู่ นี่แล้วก็มีอะไรก็ใส่ไว้ให้หมดเลยเครื่องปรุงเครื่องปรุงเนี่ย อ่ะน้ำมัน ใส่ไว้ให้หมดหืมใครชอบกินแบบนี้บ้างเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยดิอ่าโอเคจากนั้นเราก็จะเขย่า ห้าพัน ครั้งดูซิว่ามันจะกลายเป็นวงกลมไหม อืมไม่ใช่โคอาล่ามัชอุ้ย sorry <laughs> อย่างไรครับเนี่ย อืม อืม อืมอืมอุ้ยแท้แดนได้แล้วมาม่าดิบนี่ใส่เครื่องปรุงนะเห็นไหมเห็นไหม อืมอ่ะ อ่ะทีนี้เราก็มีไข่ต้มอยู่ไข่ต้มแล้วก็ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินเลย ทำนะ นี้ หืมอร่อย อือหือกินได้ทีนี้เราก็รอดแล้วอือหือไข่ต้ม อืมอืม เข้ากันเข้ากัน อืม อืม อืม
นอน เต็นท์คนรวย โอ้อิ่มมากๆเลยอ่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยงั้นนอนดีกว่า ฮ่าโห เนี่ยนะคืนนี้เราก็นอนสบายละมีทั้งแอร์ โซฟานิ่มๆให้นอนหมอนก็มีฮ่า บ๊ายบายเพื่อนๆนอน เต็นท์คนจน
อิ่มแล้ว แล้วก็ไม่รู้ทำอะไรต่อดีเนี่ย นอนดีกว่า โอ้ย ให้ตายเถอะไม่ได้เอาของอะไรมาเลยเนี่ยไม่ได้เอาหมอนมา ไม่ได้เอาที่นอนมาโอ้ยปวดหลังโอ้ย โอ้ โอ้โหปวดหลังอะ ตุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยตุ่มหินเนี่ยโอ้ยเจ็บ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 อ้าว โอ้ยนอนไม่ถนัดเลย แล้วอีกจะนอนหลับไหมเนี่ย
รักแล ดูออกแต่ดูไม่ออกว่าเธอจะรักฉันตอบไม่รักทิปไปซะมากมายเก็บเอาไว้ข้างในหัวใจไม่พูดออกไปคงจะไม่ดี
รักและดูออกถ้าไม่บอกก็คงจะเสียดายเสียใจอย่างนี้ถ้าเธอรู้ตัวบอกกับฉันที You love me too baby รักและดูออก